มองมองอ่ะหนึ่งสองสาม เร็ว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 ทางนี้ทางนี้ มองคุณย่าสิอ่ะมา ทางนี้ทางนี้มา โอ้ยหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ สวัสดีตอนเช้าครับ พิสูจน์อะไรเนี่ย มา อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาเอาเอา เอาเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วว้าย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  ว้าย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  เร็ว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  เร็ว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 อ่ะซ้ายขวาซ้ายก่อน ซ้ายขวาซ้ายก่อน ซ้ายขวาซ้าย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่ต้องพิสูจน์แล้วพี่เขาไม่อยู่เช้านี้ ก็ไปสวนแต่เช้าแล้วสิงโตกับพี่เสือ มามา สำรวจสำรวจ แพบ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะอ่ะอ่ะจะไปทางไหนดี ฮะจะไปทางไหนดี อ่ะมีดมดอกไม้ด้วย เอามามา เร็ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็ว เร็ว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  เอาหลบรถก่อน
อย่างมาเปลี่ยน อย่างเดียวกันมันหยอก
นั่นน่ะพิการ
ฮะ
นั่นพิการถ้ามันออกกำลังกาย
โอ้พี่กันบ่
ขามันบ่เกิงมันเป็นอัมพาตตะหน่อย
อ่านยังมาอ่านหน่อยเถอะ
อ่ะเร็ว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  วิ่ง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  อ่ะเร็ว รถมารถมา หลบรถ เร็วเร็ว มามา รถวิ่งพรวดพลาดเลยวันเนี้ย โอ้ย